วันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2565 นายพศวีร์ สมใจ ปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีมอบโค จำนวน 50 ตัว มูลค่า 1,400,000 บาท ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกรมปศุสัตว์ ให้เกษตรกรยืมเพื่อการผลิต ตามโครงการธนาคารโค-กระบือ เพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขาม ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ร่วมเป็นเกียรติในพิธี ณ บ้านหนองปืด ตำบลหนองขาม อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา
เกษตรกรทุกท่านกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นายวิษณุจันทร์วิสุ ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า ข้าพเจ้าจะเลี้ยง ดูแลและรักษาโคกระบือ ที่ได้รับมอบในวันนี้ เป็นอย่างดี ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามระเบียบ ของทางราชการทุกประการ จะไม่นำโคกระบือ ที่ได้รับมอบในวันนี้ ไปฆ่าหรือขาย หรือกระทำการใดๆ ที่ขัดต่อสัญญา หากข้าพเจ้า ไม่ปฏิบัติตาม คำสัตย์ปฏิญาณนี้ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า พบแต่ความวิบัติและเสียหาย ถ้าหากข้าพเจ้าได้ดำรงอยู่ ในคำสัตย์ปฏิญาณนี้ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ และโชคดี ตลอดไปเทอญ
ครับนี่เป็นคำสัตย์ปฏิญาณของเกษตรกรนะครับ
ล่วงเลย40 ปีผ่าน กับโครงการที่พ่อก่อไว้ เกษตรกรทั่วพื้นดินไทย จดจำเอาไว้ในพระคุณของพ่อ ให้ทุกคนรู้จักเพียงพอ ใช้ชีวิตอยู่แบบพอเพียง เป็นต้นทุนเพื่อการผลิต ให้มีสิทธิ์เท่าเทียมทุกคน สำนึกในน้ำพระทัยเปี่ยมล้น พ่อภูมิพล สร้างไว้ให้เรา ความเดือดร้อนนั้นได้บรรเทา ทุกอย่างก้าวมีพอนำทาง คือโครงการ ธนาคารโคกระบือ เอาความสัตย์ซื่อ นั้นเป็นประกัน ให้กรมปศุสัตว์รับหน้าที่จัดการ แบ่งปัน เพื่อเกษตรกร